จากความสำเร็จของการจัดงาน TAPA ในครั้งที่ผ่านมา ด้วยการตอบรับจากผู้เข้าชมงานกว่า หกพัน ราย สร้างมูลค่าเจรจาการค้ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท และในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมแล้วที่จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อตอกย้ำความสำเร็จในฐานะศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ และอุปกรณ์ตกแต่งระดับโลก ในงาน Thailand International Auto Parts and Accessories Show หรือ TAPA สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Sustainable for the Future กับเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน TAPA สองพันยี่สิบห้า จะเป็นเวทีสำหรับโอกาสครั้งสำคัญ ให้นักธุรกิจและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ ได้พบปะ เจรจาการค้า ต่อยอดความสำเร็จทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม บนพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางเมตร พบผู้ผลิตชั้นนำและสินค้าหลากหลายครบวงจรกว่า หกร้อย ราย หนึ่งพัน คูหา ครบครันด้วยกิจกรรมสัมมนา ต่อยอดและสร้างองค์ความรู้ เพื่อความก้าวหน้าในการพัฒนาชิ้นส่วนยานยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง และการบริการที่เกี่ยวข้อง และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันบนเวทีการค้าโลก พบกันที่งาน TAPA สองพันยี่สิบห้า สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฮอลล์ อี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา